มาเดินค่ะ อยู่เฉยไม่ได้เราต้องมาเดิน แล้วยิ่งที่นี่อากาศ เมืองหนาวเนาะ ตอนนี้อากาศกำลังสบายเลยจ้ะ อืม พอดีเห็น เนี่ยผลไม้นี่จ้ะ เป็นผลไม้ป่า ฟลูเมนสีขาวกำลังสวยแล้วค่ะอู้ทางนู้นดกจ้ะ
ลูกขาวนะคะ
เดี๋ยวค่อยดูกันนะ เรียกว่าจะมาเดินคนเดียว เพราะว่าเดินแล้วมีเวลาถ่าย เดินกับสามีทีไรเราก็รีบร้อน <laughs> นี่จ้ะ อืม อืม กำลังอร่อยเลยค่ะทุกคน อืม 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 นู่นจ้ะ อืม ทางนี้ดกมาก นี่ โอ้ย ดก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  นี่ ลูกสวยๆเลยจ้ะ ดูดิ นั่น เต็มต้นเลยค่ะ อุ้ย สุดยอด ตรงนี้ก็จะมีเอ่อ สีชมพูด้วยนะคะ เราเข้าไปดูเนาะ อืม สวยมาก นี่จ้ะ นานๆมาทีเราก็ต้องเก็บเกี่ยว ความสุขค่ะ ความสุข มาหาลูก อุ้มหลาน มาชมธรรมชาติเนาะ ไปค่ะ ไปเดินดูเผื่อจะมีผลไม้อีกอื่น เออ อื่นๆด้วยเนาะ นี่ก็คือใบตำแยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเวลากลับ ไม่แน่ ถ้าไม่ลืม เดี๋ยวต้องเขียนเอาไว้ เขียนเอาไว้ด้วย จะเก็บเอาไปด้วยค่ะ เอาไปทำชาดื่ม นี่ใบตำแยกำลังออกดอก นี่ค่ะ เฟิร์นแบบนี้ก็จะคล้ายๆบ้านเรานะคะ นี่ ไม่แน่ใจว่าสายพันธุ์เดียวกันหรือเปล่า น่าจะเดียวกันนั่นแหละ นี่ค่ะ ส่วนเห็นสีทองทองนั่นก็คือ เป็นข้าวโอ๊ตที่เขาเกี่ยวไปแล้วนะคะ ที่เขาเก็บเกี่ยวไปแล้วข้าวโอ๊ต โอ้ รับกำลังแห้งเลยค่ะ นุ่นรอแต่เก็บเกี่ยวแล้วก็มีข้าวโพด ที่ให้เห็นก็มีข้าวโพดปลูกด้วย นานๆมาทีเกี่ยวความสุขค่ะ เก็บเกี่ยวความสุขไปให้ เต็มอิ่ม เนาะ เต็มอิ่มหน่อย นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือ Haselnuss นะคะ Haselnuss นี่จ้ะ ตอนวิมลมาอยู่ใหม่ๆ ชอบมากกินได้ เนี่ยยิ่งกำลังแก่เนี่ยยังไม่ไม่ไม่สุกเต็มที่เนี่ยชอบกินมากเลย มันจะหวานกรอบ แต่เดี๋ยวนี้กินไม่ได้กำลังคันนอกจากจะเอาไปทำให้สุกเสียก่อน นี่นะคะ ที่เขาใส่นูเทลล่า เก็บบรรยากาศเก็บภาพเก็บ พืชผักผลไม้ป่าเนาะจ้ะมาฝากพ่อแม่พี่น้อง ที่เมืองไทยให้ได้ชมด้วยกัน นี่เป็นพุ่มสวยมากเลยค่ะ นี่ พาสลี เอ่อชื่ออะไรเมื่อกี้ ลืมแล้วค่ะ พูดแป๊บเนี่ยพูดแป๊บเดียวลืมไปแล้ว อันนี้ไม่รู้ เป็นต้นอะไร แต่ดอกสวยเนาะ นี่ค่ะ เดินห่างๆหน่อยเดินห่างๆขอบป่านะคะกลัวโดนเห็บ ไม่อยากโดนเห็บครั้งเนี้ย รู้มันต้นนี้อร่อยมากค่ะเนี่ย เนี่ยอร่อยมาก ยังอยู่ รสชาติเขาอร่อยมากอร่อยกว่า พูดไม่ถูกอะบอกว่าอร่อยอร่อยอย่างเดียว <laughs> นี่ค่ะแต่มันอยู่สูงอะ นี่ค่ะอันนี้ได้มาแล้ว ได้นิดหน่อยเพราะว่าเขาอยู่สูงค่ะนี่ นี่ ช่วงนี้ฝุ่นจะเยอะเพราะว่าดูสถานการณ์แล้วนานแล้วค่ะฝนไม่ตก เดี๋ยวค่อยไปล้างสักหน่อยแล้วค่อยกิน อืม นี่อีกสีหนึ่งค่ะอันนั้นจะเป็นสีแดงเข้ม นะจ๊ะสีแดงเลือดหมูเข้มน่ะ หรือจะออกสีชมพู อันนั้นดกลูกเล็กค่ะ ที่เห็นตรงนี้ก็คือจะมีอยู่แค่สามสีนะคะก็คือสี สีชมพู แบบนี้อันนี้อร่อยที่สุด แล้วก็จะเป็นสีขาวสีขาวเมื่อกี้ก็จะออกสีเหลืองๆเวลาสุกเนาะ นี่จ้ะ ก็อร่อยค่ะสีเมื่อกี้ก็อร่อยอันนี้ยิ่งอร่อยกว่าอีก นั่นค่ะเดี๋ยวจะพาลงไปดูแบล็คเบอรี่นะคะ ที่สวิตเขาเรียก Brombeere เบอรี่ป่าค่ะ ป่ะ นี่ค่ะแดดกำลังเปรี้ยงเลย ข้างหนองน้ำ ส่วนมากลูกจะใหญ่ค่ะถ้าข้างหนองน้ำนี่ แบล็คเบอรี่ น้ำเยอะมากค่ะ ฝุ่นก็เยอะไม่เป็นไรอะรวบใส่ปากก่อนค่ะ <laughs> ขอกินก่อนนะคะ มานะคะทุกคน นี่กำลังสุกเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาโยนเข้าปากก่อนจ้ะ อืม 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 หวานจะหวาน เขาโดนแดดได้เต็มที่ อืมนี่จ้ะ พักกินผลไม้ <laughs> ของฟรี อันนี้อร่อย อร่อยไหม
Mhm, ein bisschen sauer, aber okay.
เออนอกนี้กันสรีค่ะ
Ja.
อืม อืมตอนนี้อร่อย
Mhm.
อืม แต่เปลือกเปรี้ยวมากๆเนาะ ช้อเลย
Mhm.
ข้างหลังนะข้างหลังนะก็จะเป็นอ่าบล็อกนะคะเป็น คลองเนาะ นี่ค่ะเขาจะทำ จะทำที่ให้นั่ง ปิกนิกจ้ะมาปิ้งกับครอบครัวนี่ สวยอะชอบโต๊ะ อันนี้ทำใหม่นะเมื่อเมื่อก่อนไม่ใช่อันนี้ ดูสิ สวยมากเลย อืมหิน นี่ทำเสร็จเรียบร้อยจ้ะมีที่ปิ้งให้ นี่ที่ปิ้ง นะยกไปไม่ได้หรอก <laughs> อันนี้ก็น้ำจ้ะ ที่ล้างมือ ดื่มน้ำได้สบายดื่มไปแล้วจ้ะเย็นๆส่วน จุดตรงนี้ก็จะเป็นที่เล่น เรียกสเก็ตสเก็ตน้ำแข็งนะคะแล้วก็ มีสระว่ายน้ำข้างใน นี่จ้ะ ตรงนี้ก็ จะทำเลนให้จักรยานนะคะ ส่วนฝั่งขวามือก็เดิน นี่จ้ะอันนี้เป็นเลน สวนกันค่ะเลนสวนกัน ก็ต้อง เอ่อตกลงกันว่าใครจะ <laughs> จะหยุดจะเนาะ จะปั่น นี่ค่ะ เดินกลับแล้วค่ะ ได้เดินออกกำลังกายแล้วก็ รู้สึกว่า ดีขึ้นอะเนาะ ถ้าไม่ออกกำลังกายแล้วมันจะเหนื่อย โอเคค่ะเพื่อนจ๋าขอบคุณนะคะที่รับชมเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าช่วงนี้อาจจะไปช้าหน่อยนะคะเพราะว่า มาหาลูกๆค่ะ มาหาลูกๆกับญาติ แม่สามีเนาะ ก็เอาเวลาช่วงนี้ อยู่กับลูกๆหลานๆกับญาติสามีให้เยอะที่สุดนะคะ เดี๋ยวกลับเมืองไทยแล้วค่อย จะแวะเวียนไปให้กำลังใจกันเร็วขึ้นค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะ